อ่า
พี่สาวพี่สาวหัวม่วงพี่สาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่สาว
เหลี่ยมมาไอเหลี่ยมมา
อุ้ยเสียง
โอ้ยโอ้
ไอเหลี่ยมเหลี่ยม
ใครอ่ะ
ยโหจอดเลยจอดเลย
เหลี่ยม
พี่
เหลี่ยมเหลี่ยมใครอะคุณคุณ
ฮัลโหล
สาว
บ้างไอเหลี่ยมคุณคุณบ้างมึงดูดิคุณคุณไหมใครมา
ใครวะ
ฮัล
ไม่
น่ะที่ไหน
โหลฟ้ามีคนมาหามึงเลยฟ้า
ลงมาคุยดิมึงลงมา
ใครวะ
สายฟ้าเนี่ย
อุ้ยอยากอยากมีลี่ว่ะไอ้
ใครอ่ะ
โอ้ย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 
เหี้ย เหงาว่ะไม่ได้ตีนานอยากมีลี่เว้ยอยากมีลี่ว่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงใครวะ
โอ้ย
อยากชนว่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเขาถามว่าเสียใครว่ามึงไล่ดิมึงไล่
เสียงกูเองอ่ะเป็นคุยอะไรอ่ะ เฮ้ยไอหมอมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย ได้จงใจขับรถหนีกู เฮ้ยเฮียยังไก่ควยเอ้ย ฮัลโหลไอ้ขยะ ไอ้ฮัลโหลตั้งใจเอ้ยตั้งใจขับหนีเหรอเฮ้ยกูว่ามึงแตกนะไอ้เฮียแกงพิษบูไอ้สัตว์ไอ้แกงพิษบูกูว่ามึงแตกนะ
อุ้ย
ฮัลโหลไอ้หมาพิษบูมึงตั้งใจขับหนีเหรอไอ้หมาพิษบูฮัลโหล
เหลี่ยมเอ้ยเอาของซ่อมให้เหลี่ยมดิ
มึงเอากล่องซ่อมมาดิเอามาดิ
ไอเหลี่ยมเลขอะไรเหลี่ยมเลขอะไร
สิบสี่สิบสี่
เดี๋ยวกูคิดให้เพื่อน ลั่นดีเหลี่ยมลั่นดีเหลี่ยมลั่นดี ไอเหลี่ยมลั่นได้ลั่นนะมึงอย่ายอมนะมึงบอกเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูไปสภาเลย
เรียกสภาบอกว่าเมื่อกี้
เออเดี๋ยวกูไปสภาเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เออเล้าผมแล้วก็ขับรถหนีผมมา
เออ
มึงถามดิมึงถาม
ช่วงนี้กูเลื้อนอยู่ด้วยไอ้เหี้ยหิวข้าวเนี่ยไอ้สัตว์กูเอาแม่งเต็มเลยสัตว์
ตอนตัดให้อยู่ตอนตัด
เฮ้ยฮัลโหลไอ้แก๊งพิษบู ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้แก๊งพิษบูฮัลโหล
โอ้ยโอ้ย
โหลมึงจะมือน้ำเหี้ยอะไรฮัลโหล โหล นี่มันเวลนี่หว่า เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยมึงลงรถมาดิมึงลงรถมาดิมึงลงลงรถมาดิ
ครับพี่ครับพี่
มึงมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงดูติดใจเหรอ ฮะฝนยังไม่ตกนะมึงเป็นเหี้ยอะไรฝนยังไม่ตกแต่มึงมีอาการนะ
คืออะไรครับ เป็นที่อะไรคืออะไรครับเป็นอันนี้มาถามเป็นที่อะไรคืออะไรครับ
ไม่ ไม่ไม่มึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไรมึงมึงมีอาการเหรอมึงติดใจอะไรกูเปล่า มึงเล้ากูแล้วมึงขับรถหนีอ่ะมึงเป็นไร
เล้าอะไรครับ
ไม่ไม่มึงมึงตั้งใจขับรถหนีทำไมวะฮะ
อ๋อน้องผมขับครับผมไม่ใช่คนขับ
ก็มึงให้น้องมึงขับหนี
นี่อะไรครับผมไปพาวรถ
ปัญญาอ่อนมึงตั้งใจขับหนีครับ มึงอย่าเอ๋อ
ไม่ไม่อันนี้เป็นอะไรครับนี่อันนี้เป็นอะไรนี่
ไม่ไม่มึงอ่ะเป็นอะไร เอาไหมเอาไหมลองไหม คุยคุยหน้าสภาไหม ฝนยังไม่ตกนะอยากคุยหน้าสภาไหม
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ อันนี้ผมมาอยู่กับเขาครับต้องคุยกับน้องผมเลยครับ
เออเดี๋ยวกูจะคุยกับน้องมึงอ่ะ
ครับคุยเลยครับ
เฮ้อ
ครับผม
ไม่ต้องสงสัยนะตีเพราะอะไรอ่ะ
ครับ
เพราะมีตัวแบบทำให้แก๊งแตกอย่างมึงเข้ามาไงซวยแก๊งน้องมึงอ่ะซวย
ครับพี่ ครับพี่ครับพี่
ครับไอ้กระจอก ไอ้ฝนไม่ตกนะแต่มีอาการฝนยังไม่ตกเลยเฮียอยากอยากฝนอยากตกปะอยากฝนอยากตกปะฮัลโหลไอ้เฮียอ๋อง
ครับพี่
ฮัลโหลฝนอยากตกปะฮัลโหล ฮัลโหล ฝนยังไม่ตกพื้นยังไม่เปียกเลยฮัลโหล
ไอเจมันเรียกไม่ตอบ
ไอตัวขี้งอแงไอ้เหี้ยขี้งอแงมึงได้ยินกูป่ะไอ้ขี้งอแงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ขี้งอแงมึงได้ยินกูป่ะ แต่แก๊งน้องมึงซวย แก๊งน้องมึงซวยแน่ ไอ้เหี้ยมึงเอาใครเข้าแก๊งเนี่ยไอ้เหี้ยมาติดเล้ารั่วเลย
เล้าอะไรครับเล้าอะไรครับ
อะไรอะไรมึงมึงเป็นอะไรกูไม่ได้หมายถึงมึงมึงเป็นอะไรกูไม่ได้หมายถึงมึงแต่ตอบกลับอย่างไวเลยนะไอ้เหี้ย
ไปเล้าอะไรครับ แล้ว อ๋อหมายหมายถึงใครครับหมายถึงใครครับอันนี้
กูหมายถึงคนอื่นมึงเป็นไร เอาเป้าเจอสภาเป้าไอ้เสี่ยว ไอ้เหี้ยเสี่ยวลืมแดกยาเจอสภาเป้า เดี๋ยวกูจัดให้เลยฤดูแบบว่าฤดูฝนน่ะ เอาปะ เอาเป้าฮัลโหล ไอ้ตัวขี้งอแงไอ้สัตว์ อย่างมึงกับกูเป้าไอ้เหี้ย แหมสภาพมึงมาช่วยเขาเหรอวะไอ้เหี้ยตัวมึงเองยังเล่นควายอยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยลิ้นมึงเปลี่ยนสีไวนะ ไอ้ตัวปัญญาอ่อน skill play มึงยังเล่นควายอยู่เลยไอ้เหี้ยมาช่วยเขากูรั่วเลยไอ้สัตว์
อันนี้อันนี้อันนี้ด่าด่าใครเหรอครับอันนี้ด่าใครเหรอครับ
เล่นอย่างควาย ด่าคนรับเผื่อมีคนรับ
อ๋อโอเคครับ
แต่กูจริงๆกูด่ามึงนะ
อันนี้อันนี้ไปทำอะไรให้ครับนี่
กูหมั่นไส้เฉยๆด่าไปเรื่อย
อ๋อดีแล้วครับ
อยากทำคนแก๊งแตกว่ะเหี้ย ชนหน่อยเป้าชนหน่อยเป้าโนซอฟอะ ฮัลโหลโนซอฟกล้าชนเปล่าฮัลโหล อยากวัดไฟอยากวัดค่าพลังว่ะเฮียมันจะมีใครกล้าเปล่าวะ เดี๋ยวกูจัดให้เลยเฮียตอนตีตอนไฟกับพวกมึงอ่ะแบบว่าฤดูฝนอ่ะ ฝนตกอ่ะ รู้เลยอ่ะ เอาหน่อยเป้าโนซอฟเบ้าทำเฮียอะไรเฮ้ยเบ้าทำควยอะไร อืมกลัวกลัวผวาดิควายเจอกูเซลนิดเซลหน่อยผวาดิเฮียโดนกูด่าฟรีไอ้ปัญญาอ่อน มาให้ด่าฟรีปะเนี่ยเหี้ยเสี่ยวโนซอฟ ฮัลโหลไอ้จิโกกิโลเดียวเหรอ ไม่เห็นเฟี้ยวเลยวะ มึงร้องไงดิมึงร้องไงดิแบบที่มึงชอบร้องอ่ะมึงร้องไงดิ มึงร้องดังๆดิ อยากวัดไฟว่ะอยากวัดค่าพลังว่ะไอ้เหี้ยอยากวัดค่าพลังว่ะไอ้สัตว์ มันจะมีควายบางตัวมาไฟไฟกับกูเปล่าวะ เล่นมายังไม่แพ้ใครเลยไอ้ควาย อยากชนว่ะไอ้เหี้ย ฮัลโหลโนซอฟอยากวัดค่าพลังเปล่า ไอ้เหี้ยหมวกแก๊ปด้วยเอาเปล่าไอ้หมวกแก๊ป ไอ้เหี้ยแก๊งแมวจรไอ้เหี้ยเอาป่ะ
เอา
ฮัลโหลแก๊งแมวจร อุ้ยเบางี้เข้าสภากันหมดนะกูบอกเลย เบาเงี้ย เฮ้ยอะโหลไอ้เกงหลุยมึงจะเดินแล้วมึงเงียบทำไมวะ ฮะมึงมีปากกับเขาปะเนี่ยมึงมีปากเหมือนไอ้เสี่ยวนั้นปะไอ้ตัวปัญญาอ่อนอะ มึงไม่มีปากแล้วหรอเมื่อกี้แก๊งมึงเยอะนี่ดิ เห็นแก๊งมึงเยอะอะอยากชนว่ะเอาปะ ชนหน่อยเปล่าฮัลโหลไอ้หัวชมพู กูหมั่นไส้คนในแก๊งมึงว่ะกูอยากทำแก๊งแบบว่าหักไปข้างนึงอ่ะ อีกข้างนึงอ่ะผงาบผงาบอยู่กับพื้นอ่ะชนปะ ฮัลโหลมันแทงแล้วไปสภาได้ป้ายในแลนด์อ่ะ
ใครพี่เหลี่ยม
เนี่ยเนี่ย
เล่นกับโนซอฟเหรอพี่
เออ
พี่ตีไหมตีไหม
เก็บรถ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
แต่หมดคนเราอยู่ไหมนะเฮีย
ต่อบ้านดิต่อ
ไม่รู้เดี๋ยวแทงมันมันมันเล้ากูมันติดกวนตีนกูมันขับรถหนีด้วย
เออเออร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 อ
มันมันมี protect ป่ะมันเช็ค protect ได้ป่ะ
เพิ่งตีกับแก๊งหญิงไปไม่ใช่เหรอพี่โนซอฟอะน่าจะนานแล้วมั้งพี่
วันไหนวันนี้เหรอหรือวันไหน
Protect ไม่มี protect ตีกันไปแล้วยังไงมันก็หลุดอยู่แล้ว
นานแล้วพี่นานแล้วเนี่ยพี่
นานแล้วเหรอ
ตีกับเขาเจ้าน่าจะนานแล้วพี่
protect หลุดอยู่แล้วมั้งตีกันแล้วอ่ะยังไงมันก็หลุดอยู่แล้ว
เขาส่วนพี่ใช่ไหม
ไม่ได้สวนครับพูดเป็นกวนตีนมันขับรถหนีด้วย เฮ้ยฮัลโหลมึงจะเบ้าทำควยอะไรเฮ้ย ไอ้เหี้ยใส่แว่นขายหวยฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ใส่แว่นขายหวยมึงจะเบ้าทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้รองเท้าปัญญาอ่อนไอ้ติงตอง ฮัลโหล มึงหัดแบบว่าสระผมบ้างนะ กลิ่นตัวลืมด้วยดูทรงผมอุ้ยรังแคเกาะเต็มไอ้เหี้ยทรงผมเซ็ตง่ายนี่ผมเหนียวเลยมึงอะ ฮัลโหล ตอบหน่อยไอ้ผมเหนียวไอ้ตัวสกปรก ฮัลโหลไอ้ตัวผมเหนียวไอ้น้ำไม่อาบไอ้เหม็น อีเหี้ยขี้ไคลเต็มตัวเลยสัตว์ เฮ้ยโนซอฟมันอยู่เยอะเปล่าวะอยากชนโนซอฟว่ะไอ้เหี้ย โอ้แล้วแก๊งมึงแลนมึงอยู่ตรงใกล้ๆถังขยะด้วยไอ้เหี้ยเหมาะกันเลยดีแบบหู ดีว่ะแก๊งเหี้ยอยู่ตรงถังขยะกูรั่วเลย เหม็นสาบดีว่ะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมน้ำไม่อาบไม่อาบแบบว่าคุกคีกับถังขยะ ฮัลโหลไอเนี่ยมึงมึงไปหามึงไปคุยขยะให้กูให้กูดูดิฮัลโหล ไอตัวน้ำไม่อาบเนี่ย มึงไปคุยขยะให้กูดูดิ ฮัลโหล ฮัลโหลน้ำไม่อาบ ไอขี้ไคลเต็มตัวไอตรงผมเหนียวไอเหี้ยรังแค ฮัลโหล อยากเห็นอยากอยากเห็นฤดูฝนแล้วว่ะเมื่อไหร่ฝนจะตกวะ เมื่อไหร่ฝนจะตกนะไอ้เหี้ยรังแค เฮ้ยไม่ตอบเจอสภานะ ไม่ตอบเจอสภานะน้อง ฮัลโหลฮัลโหลเจอสภานะเจอสภานะ มึงเตรียมปากตอแหลของมึงอะแบบรอเปลี่ยนเบอร์รอเปลี่ยนสีเลยนะลิ้นมึงอะแล้วก็ค่อยๆไปใช้ตอนอยู่สภา ว่าแบบผมโดนกระทำอะมึงไปพูดกับเขาอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยตัวปากตอแหล ถ้ามึงมีเมียมึงก็คงแบบว่า ตอแหลเมียไปวันๆอะตอแหลคนรอบตัว ปากมึงมันเหี้ยดีอะตอแหลทุกอย่างอะ โหลโนซอฟไม่กล้ากูหน่อยเหรอโนซอฟ เนี่ยกูไม่มีกูไม่มีนี่ด้วยกูไม่มีแก๊งด้วยเนี่ยมึงเห็นปะกูไม่มีแก๊งเนี่ยเอาปะกูไม่มีแก๊งด้วยเนี่ยมึงกลัวกูเหรอไอสัตว์ โหลกูไม่มีแก๊งแล้วเนี่ยแต่มึงกลัวกูคืออะไรเนี่ย โหลกูไม่มีแก๊งนะมึงกลัวปะเนี่ยโนซอฟกูคนเดียวเนี่ย กลัวขี้หดตดหายเลยนะ เอาเปล่า
พี่เหลี่ยมไปไหนพี่เหลี่ยม
แลนส้มเอ้ยแลนอะไรวะ แลนดำ ขอบคุณสำหรับ follow ใหม่ด้วยครับ ไอ้หัวชมพูมึงกระดิกตีนแต่มึงไม่พูดมึงเป็นใบ้เหรอไอสัตว์มึงรู้ปะ
ครับพี่ชายครับ
ครับเฮียอะไรกูเรียกมึงตั้งนานมึงมึนแน่ มึงเป็นเฮียอะไรมึงเบ้าเหรอไอสัตว์
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาตอบโอ้โหกูเห็นมึงอยู่ตั้งนานแล้วไอตัวปัญญาอ่อน
ครับพี่ครับ
ครับพี่เฮียอะไรมึงรู้ไหมเนี่ยแก๊งมึงทำเฮียอะไรอ่ะ
ครับผม
แก๊งมึงดูแบบหิวส้นตีนอ่ะแต่พอแบบกูเอาจริงไม่กล้าเล่นอ่ะมึงดูไหมกูไม่กูไม่มีแก๊งเนี่ยแต่มึงกลัวเหรอ
กลัวครับพี่กลัวกลัวกลัว
ควายเอ้ย
เอ้นั่นเสียอยู่ปะ
เสียไปนอนแล้วมั้งไอ้บิ๊กไม่รู้อะ ดำมีแลนดำแลนดำ
พี่เสียอยู่แลนเนี่ย
ชนไหนเปล่าโนซอฟเจอสภาไหม
ยังไม่พร้อมเลยครับพี่
ไม่พร้อมเฮียอะไรมึง
ครับไม่พร้อมนะครับพี่
เห็นมึงไปตีกับแก๊งหญิงนี่ ไม่พร้อมแล้ววะ กับผู้หญิงดูเก่งเนาะ
เห็นยังจะไปตีเดียก็อยู่เลย
มึงดูห้าวอ่ะมึงเอาป่ะ ไม่พร้อมเฮียอะไรมึงไอสัตว์มึงลองหนีดูดิมึงลองหนีดูดิ มึงขับหนีดูแล้ว
ผมเห็นเขาบอกจะไปตีเดียก๊อตครับพี่
ใช่หรอมึงจะตีเดียก๊อตด้วยหรอ
ใช่ครับเขาเก่าจัดเขาบอกไม่พร้อมเลยเขาจะไปตีเดียก๊อต
โอ้ย ก่อนเดียก๊อตอะถึงกูก่อนเปล่าเอาป่ะ
จริงครับพี่เหลี่ยมเอาอีกครับพี่เหลี่ยมจริงพี่
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยอย่าขี้หดตดหายเอาไหม
เดียก๊อตมาเดียก๊อตมาเดียก๊อตมา
มึงจะไปตีแกงเขาด้วยนี่มึงจะไปตีเดียก๊อตนี่ได้ข่าวอ่ะเอาป่ะ ก่อนถึงเดียก๊อตอะกับกูเปล่า
อาเสบาไปเดี๋ยวเส
ไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนลืมแดกยานี่หนีหายเลยให้น้องรับหน้าไอ้ควาย ตัวเองหาส้นตีนไอ้เหี้ยแกว่งเท้าหาเสี้ยนแต่ตัวเองแบบพอโดนเข้าจริงไอ้เหี้ยผวา แบบนี้ไม่ได้เรียกผวานะผวอเลยไอ้เหี้ยหน้าเหวอดิพอโดนเข้าจริงไอ้ควายคิดว่ามึงเก่งมากเหรอไอ้สัตว์ เหี้ยตัวปัญญาอ่อนเมื่อไหร่จะฝนจะตกหน้าไอ้เหี้ย
เสเลียมมันไหนครับเสเลียม
แลนแลนแลนส้มวัดแลนส้มวัด
เลียม
ว่าว่า
เดียก๊อตมาเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ยเดียก๊อตมันจะตีพวกเองอ่ะเดียก๊อต เนี่ยพี่ไม่มีแก๊งนะเนี่ยแต่มันกลัวเนี่ย
โอ้ยเฮียเฮียเอาล่ำล่ำเลยเฮีย
ล่ำเลยครับ
กูไม่มีแก๊งเนี่ยมึงเอากูเปล่า
เออไอโนซ้อมโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกูเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนเดียก๊อตต่อไอสัตว์มึงชอบปั้นหน้าเนี่ยจะไปตีเขาไอ้ควายสภาพไม่ดู skill play แก๊งมึงเลยไอ้เหี้ย แต่ละตัวไอ้เหี้ย boost ลมยัง boost พลาดอยู่เลยควาย ยกไม้ไปตีล่างแหมตีออกซ้ายยังไม่เป็นเลยเหี้ยตีได้แต่ตรง มึงรู้เหี้ยอะไรบ้างวะ
พี่พี่ชายครับใจเย็นๆครับอย่าทะเลาะกันครับ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยกูรออยู่นะโนซอฟ
ใจเย็นพี่
ช่วงนี้ประเทศเงียบเหงานะครับเอาเลยครับ
นี่ไงจังหวะประเทศเงียบเดี๋ยวพี่จัดให้
เอาเลยครับพี่
ลั่นเลยไหมครับเฮีย
อย่าอย่าทะเลาะกันครับ
เมื่อไหร่ฝนจะตกวะไอสัตว์กูอยากตี story แบบฝนตกอ่ะแบบพื้นเปียกกูอยากลื่นว่ะไอ้เหี้ย กูอยากลื่นอ่ะกูอยากลั่นกับไอตัวเสียงดังตอนกลางคืนไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยสุดครับเลย
เอาไหม มึงกล้าชนไหม
เออกล้า
ขอโทษนะครับผมขอเก็บรถหน่อยนะครับเฮีย
กล้าไหม
ชนใครผมขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ได้น้อง
มาถึงที่
ผมเก็บรถแล้วนะครับเฮีย
โถ่เอ้ย
พี่พี่อย่าตีกันเลยครับคนไทยเหมือนกันครับ
เอาเพื่อน
อย่าวิพี่อย่าวิพี่
ว่าว่าไงครับ
ล่าสุดกูโดนเวลเคาะประตูเดี๋ยวกูมาเคาะประตูพวกมึงต่อไอสัตว์เดี๋ยวกูเคาะประตูไอหัวฟ้าด้วย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อกโนซอฟอยู่หรือเปล่า
ผมขอผมขอจัดอีโมดให้นะพี่ห้าหกสามพี่ลองกดดู
ก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่ใครใครตกวะมีคนตก
เฮ้ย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 กระถิ่นเพียบกระถิ่นเพียบ
โอ้ย
ห้าหกสามพี่ได้หกสามครับพี่ชาย
แล้วไม่มา
เฮียลีครับผม
เฮ้ยกระถิ่นเพียบเลยว่ะ
นี่ว่า
อย่าอย่าต้อนลิ้นนะเดี๋ยวมีเรื่อง
วาย
เอ้ยมีคนต้อนเต็มเลยโอ้ยโอ้ย
พี่สุดครับ
โอ้ยใครใครเป็นเด็กสายต่อครับ
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ใครเรียกบีบัสอ่ะ
เคาะประตูหน่อยเคาะประตูหน่อย
พี่มีใครจะเปิดประตูไหมพี่
เอาเปล่าโอ้ยมีแต่คนแบบหมันเนี่ยเคาะประตูอยู่เนี่ย
เออช่วงนี้ประเทศเงียบเหงาตีกันหน่อยเว้ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เสียงใครวะ
ฮัลโหลพี่อย่าทะเลาะกันเลยครับ
อุ้ยเคาะประตู
อุ้ยใครเคาะประตูอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวผมจัดท่าให้ครับเฮียนี่ก๊อกก๊อกก๊อกใครเอ่ย
ผีมาแล้ว
อยู่ไปก็เท่านั้นแล้วเจอสภาดีกว่าไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้
ยินอ่ะสู้ไม่สู้ครับยินสู้ไม่สู้ครับ
โนซอฟมึงไปอย่าลืมไปไปลืมอวยกันเองด้วยนะฮัลโหลอย่าลืมบูมนะลืมบูมก่อนไฟนะบูมกันด้วย
มีบุหรี่ไม่มีไฟก็ไร้ค่า
นั่นไง
บูมกันด้วยนะขอบูมกันเสียงดังๆอ่ะไม่เอาแบบเสียงเบาๆไปเสียงแผ่วๆนะ
ว้าย
ว้าย
ลั่นไป
กูจัดให้
ว้าย
ไอ้เหี้ยตอนตอนแรกมันมันโดนนะมันแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งปากแม่งแบบกวนส้นตีนจัดเลยนะ
มาพักผ่อนฉันมีแค่เธอรู้เอาไว้ ไม่ให้ไปไหนคนดีอยากมีเธออยู่ตรงนี้ yeah แล้วขอสตาร์ทเท้าเพื่อมาเจอกันผมอยู่ตรงนี้ baby เธอยัง อยากอยู่กับเธอให้พ้นวันและจะมีแค่เธอแค่เธอกับฉัน